วัสดีค่ะ
ผม สวัสดีครับผม
อ่ะกี่หมื่นฟ้าสำหรับหลายหน้าที่มาก
ครับผม ใช่ครับก็
มีอะไรบ้าง
ทำรับบทเป็น acting coach ด้วยแล้วก็อยู่ดีจับพลัดจับผลูไงไม่รู้ได้มาเป็นนักแสดงด้วย
เออ โอ้โหหลายตำแหน่งเกิน
ตำแหน่ง ไม่เลือกงานไม่ยากจน
เออเป็นยังไงบ้างได้มาโค้ชน้องๆรุ่นใหม่เจนสาม
ครับผม นี่ผมเห็น โทมัสก้องครั้งแรกครับเพราะว่าได้ไปเป็นกรรมการที่เรียลิตี้ของดูมันดินะเราก็เห็นว่าเออคู่นี้น่ารักดี เราก็ให้เขาชนะด้วยในแคมเปญนั้นเออเรารู้สึกว่าเออเคมีเขาดูน่ารักดีครับจนวันหนึ่งก็ทางดูมันดิก็ติดต่อมาบอกว่าเอ้ย Tonnaaam อยากมาทำไหมเรื่องนี้เราก็คิดว่าด้วยอายุอานามของเรานะด้วยประสบการณ์เราก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นบ้างถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นบ้างเราก็เลยรับบท มาทำเป็น acting coach เรื่องนี้เลยตอบตกลงมาครับก็เป็นประสบการณ์ที่ท้าทายเหมือนกัน ซึ่งน้องๆก็ให้ความร่วมมือดีมากไม่ใช่แค่โทมัสก้องนะครับนักแสดงทุกคนทุกคนด้วยความที่น้องเป็นเด็กใหม่นะเรามี
คนเลย
energy เยอะมากมีพลังงานเยอะมากแบบเหลือล้น พร้อมที่จะรับความรู้ที่เรามอบให้อะไร
อืม
ตลอดมา
ซีนไหนที่เราชอบที่สุดตั้งแต่เราโค้ชมา
ถ้ามีโค้ชมาเหรอครับ
ที่ใน pilot ที่ปล่อยออกมา
ถ้า ใน pilot ใช่ไหมเราชอบซีน บนเตียงอ่ะซีนที่ ใกล้ๆสุดท้ายแล้วที่เขาคลานเข้าไปกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่น้องๆอ่ะจะต้องแบบ
อ๋อ
ใกล้ face to face กันใกล้กันขนาดนั้นเราก็เออลุ้นว่า เขาจะเขินไหมเขาจะอะไรไหมอะไรเงี้ยเออก็
จะทำได้ไหม เออ
ออกมาดีดีแบบดีกว่าที่คิดไว้
อย่างไรอย่างซีนที่หลายคนต้องพูดถึงเลยขอบัวรักหน่อย
อืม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 
เราคุณแบบโค้ชยังไง
ครับก็อย่างแรกเลยก็คือ
โชว์ปะโชว์ให้ดู
คือเรามาบ่อยเหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าลักษณะแบบเอ้ยการอ้อนอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่น้องพื้นฐานน้องเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะเป็นคนที่แบบอ้อนและน่ารักครับเราก็แค่แบบว่า
เออ
ให้น้องดูว่าเอ้ยพอมาปุ๊บ มันจะขาดสติในการยั้งคิดยังไงวิธีการท่าทางมันจะอะไรยังไงซึ่งก็ผ่านการเวิร์กช็อปพี่ก้าก็ช่วยครับก็ช่วยกันหลายๆคนก็จะออกมาก็
เราต้องทำให้น้องดูก่อนปะ
เป็น signature อย่างนั้นน่ารัก เรามาลองเล่นด้วยกันไหม
ฉันอยากถามว่าใครเป็นกล้องใครเป็นโทมัส
อ๋อ
ระหว่างใครกับกล้อง
ผมกับพี่ก้านะ <laughs> ผมเป็นกล้องแล้วกัน
เอ้ยยังไงถ้าแบบสไตล์ acting คน
ง่ำหอมหัวหน่อยอย่างเงี้ย
เออแหมเดี๋ยวนี้เรื่องสดใสนะเอามาข้ามมันเรื่องนี้เลยเป็นไงความรัก
ครับ อุ้ยมาถามความรักด้วยเหรอนี่พี่ไม่บอกเลยจะคิดแล้วเนี่ย
ยังไงความรัก
ครับ ดีครับผมก็เรื่อยๆเลยครับผมก็
เออคนข้างรัก2024
อืม หากันอืม
เป็นยังไงคะ
ครับผมก็ถ้าความรักดีมันก็ส่งเสริมให้อะไรๆก็ดีนะมันก็มีกำลังใจในการทำงาน
เออ เป็นไงอยู่กับเขาแล้วแบบเรา happy มากเลยนะ
happy ครับดีครับเพราะว่า ด้วยความที่ทำงานสายใกล้ๆกันเออก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้ก็คุยกันได้ว่าเอ้ยบางทีเราเพิ่งมาสอนอะไรเงี้ยเราก็เจอปัญหาว่าเอ้ยเราอธิบายยังไงดีให้น้องเข้าใจเราก็ถามได้เขาก็เออบางทีมีมุมมองจากผู้หญิงมาช่วยบอกว่า ทำอย่างนี้อาจจะบอกอย่างนี้อาจจะนุ่มนวลกว่าอะไรเงี้ยเออก็เป็นการตบๆเราเข้ามาในรูปในทางอะไรก็ดีเหมือนกัน
อย่างล่าสุดก็ออกงานกินแหลบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดูแบบกดดันคุณมีแบบปลอบใจกันบ้างไหม
ครับครับครับ ก็บอกแล้วครับว่าอย่างน้อยก็เราพยายามเต็มที่ของเราแล้วการตัดสินของกรรมการมันไม่ใช่อะไรเราแค่ออกจาก safe zone เราเพราะว่าน้องเป็นคนที่จริง ไม่ชอบการแข่งขัน
อืม
กลัวการแข่งขันอะไรเงี้ยแค่เอาชนะตัวเองไปลองแข่งได้ครับผมว่าก็เก่งแล้วนะฮะ
อืม เขามีน้ำตาเลยนะ
อย่างน้อย อืมอืมอืม
เราก็แบบปลอบใจ
แล้วกลับมาก็กินก็นั่งกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็บอกเออเต็มที่แล้วไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย
เออ ถ้าอยากแบบปลอบใจเขาแต่ปลอบใจออกสื่อเลยสิ
ครับก็เต็มที่แล้วผมไม่อยากให้ทิ้งความฝันไปตรงนี้ก็ สู้ต่อไปครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราไม่หยุดที่จะสู้อะโอกาสมันรอเราอยู่เสมอเราไปคว้ามันมาให้ได้แค่นั้นเองทำต่อไปถ้าเราหยุด
อืม อืม
เท่ากับว่าเราไม่ได้ไปไหนแล้ว
อืม
สู้ต่อไปเรื่อยๆ
โอ้เรียกได้ว่าคุณได้ช่วย
ครับ สู้
train ให้เขาบ้างไหมหมายถึงว่าแบบช่วย
ๆอุ้ยผมจะเทอะไรเขาเต้นเหรอ
หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าช่วยดูช่วยแบบแนะนำอะไรไหมแบบเขาซ้อมให้เราดูก่อนไหม
อ่า ก็มีส่งมาให้ดูบ้างครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน้องก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วเราก็ support ทางด้าน
อืม
mental มากทางจิตใจดีกว่า
เอออ่ะสุดท้าย Tonnaaam ฝากหน่อยกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับผมเรื่องนี้รับรองว่าสนุกน่ารักอย่างที่ทุกคนคาดหวังแน่นอนครับผมติดตามได้นะครับผมทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ uncut ทางไอชีอีครับฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ขอมาคัดเถอะก่อน ต้องทำไมก็คัด